อืมสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Flaco ผม Flaco คนชอบเล่นเกมแล้วก็กาชากลับมาอีกครั้งกับเกม Guardian Tales กันอีกแล้วนะครับแหมช่วงนี้แบบมาแรงกันจริงเลยครับผมกับช่วงชุดว่ายน้ำซัมเมอร์เนี่ยแม้กระทั่งเกม Guardian Tales ก็ยังมีอัปเดตเพิ่มมาอีก ซึ่งตัวละครที่มาใหม่นั่นก็คืออัศวินมังกรชายหาดสีขาวซาฟิร่านั่นเองครับซึ่งซาฟิร่าครับเมื่อก่อนเป็นตัวละครสองดาวเป็นอัศวินมังกรองครักษ์ของไอชาจักรพรรดิลานั่นเองแต่ครั้งนี้เธอมาในรูปแบบชุดว่ายน้ำชายหาดกันนะครับ เห็นปุ๊บแล้วเนี่ยเรียกเอาซะใจหนุ่มๆของเรานี่ละลายกันเลยครับด้วยที่ว่าเมื่อก่อนเธอนั้นดูเท่แล้วก็จริงจังมากแต่เธอมาในรูปแบบนี้นะเรียกว่าเสน่ห์แรงไม่แพ้องค์หญิงไอชาเลยและวันนี้ครับผมก็มาเปิดกาชาหาซาฟิร่ากันและแน่นอนครับผมก่อนที่จะไปเปิดกาชานั้นผมก็ต้องขอรีวิวความสามารถของเธอก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง อ่ะนี่ครับอัศวินมังกรแห่งชายหาดสีขาวซาฟิร่าครับเป็นสายนักรบธาตุแสงอาวุธของเธอครับคือดาบสองมือนั่นเอง โอ้โหแล้วดูรูปเธอกับชุดว่ายน้ำสิครับเรียกว่าเข้ากันแบบชนิดที่ว่าคาดไม่ถึงเลยนะครับเนี่ยยิ่งอยากได้เข้าไปใหญ่เลย ต่อไปมาดูการโจมตีทั่วไปของเธอแล้วกันนะครับการโจมตีทั่วไปของเธอนั่นคือ Sub World Master ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองรูปแบบคือแบบแรก Sub World Back จะเป็นการใช้พวกนั้นสร้างความเสียหายระยะใกล้แก่ศัตรูส่วนรูปแบบที่สองนั่นคือ Sub World Strike กระโดดลงไปยังตำแหน่งเป้าหมายและฟาดพลั่วใส่ศัตรูสร้างความเสียหายระยะใกล้แก่ศัตรูทับซ้อนสูงสุดสามครั้งในส่วนของสกิลต่อเนื่องของเธอนั้นนั่นคือ Sub World Shining จะเป็นการสะท้อนแสงอาทิตย์ไปยังเป้าหมายเพื่อสร้างความเสียหายระยะใกล้เท่ากับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีต่อวินาทีและเพิ่มพลังโจมตีธาตุแสงของพันธมิตรทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาทีอ่าเห็นได้ชัดเลยครับว่าสกิลท่าไม้ตายของเธอนั้นจะเป็นการเพิ่มพลัง buff โจมตีธาตุแสงโดยเฉพาะเลยจะต้องเล่นเหมาะกับตี้ธาตุแสงเท่านั้น ในส่วนของความสามารถพิเศษครับนั่นคือ Summer Sunlight เมื่อใช้ Sub World Strike ครับโดนเป้าหมายจะลดต้านทานธาตุแสงของศัตรูลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินาที และก็ในส่วนของ buff ปาร์ตี้ครับนั่นคือพลังโจมตีธาตุแสงเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ดูจากสกิลทั้งหมดแล้วของซาฟิร่าครับเป็นสกิลที่แบบเน้นกับตัวปาร์ตี้เฉพาะธาตุแสงโดยเฉพาะเลยไม่ว่าจะเป็นการ buff พลังโจมตีลดต้านทานศัตรูธาตุแสงโดยเฉพาะเลย แบบนี้ต้องรีบเปิดเอาเธอมาให้ได้แล้วสำหรับตี้ธาตุแสงโดยเฉพาะอย่างเงี้ย อ่าโอเคครับงั้นผมขอจบการรีวิวไว้เท่านี้ก่อนต่อไปครับผมเป็นอีกช่วงหนึ่งครับในการทดสอบฮีโร่ซาฟิร่ากันนั่นคือ Test Mode นั่นเองครับผมนี่อ่าจะไปลองดูกันครับว่าความสามารถของซาฟิร่าจะเป็นยังไง อ่า โอ้โห อาวุธของเธอเป็นพลั่วจริงๆด้วยเหรอเนี่ย เล่นเอาซัดเด่นเลย มาโดนโจมตีทั่วไปครับ โอ้ เป็นการฟาดซ้ายขวาแล้วก็หมุนรอบหนึ่ง เอ๊ะ แต่เมื่อกี้มันเหมือนมีอีกครั้งหนึ่งเลยนี่นะ เดี๋ยวลองดูสิ สอง สาม สี่ ห้า อ่า นี่มีการตักทรายใส่ด้วย โอ้โห การโจมตีนี้วงกว้างไม่แพ้เป็นเลยนะครับเนี่ย อ่า ต่อไป skill อีกรูปแบบหนึ่ง ไม่ โอ้โห Sunburst Strike เล่นเอาซับแบบกระโดดเอาพวกไปเจาะเลยนี่นะ อ่า แล้วใช้ได้ถึงสามครั้งนี่เลยครับ กดต่อเนื่องก็ได้ด้วย อือหือ แบบนี้เป็นการแบบว่าเจาะแบบต่อเนื่องไปเลยนี่นา อ่า เดี๋ยวรอชาร์จให้เต็มสามดูหน่อยแล้วกัน แล้วกดต่อเนื่องดู ปั๊บหนึ่งสองสามโอ้โห เหมือนโดดแบบบันจี้จัมป์เลยฮะ อ่ะ ต่อไปครับมาดู skill อาวุธของเธอครับ จะเป็นยังไง ปั๊บ โอ้โห เป็นการก่อปราสาททรายด้วยพลั่วนี่เอง เอ๊ะ แต่ทำไมมันรู้สึกมันน้อยจังเลยแฮะ เดี๋ยวลองอีกทีนึง เอ้ย มันไม่ใช่น้อยนี่ มันต้องแบบโดนแบบเต็มๆไปแบบบ่อยๆอ่ะ มันถึงจะแบบติดสถานะได้เยอะอ่ะ อืม อืม แบบนี้ก็แบบว่าถ้าเกิดศัตรูแบบพุ่งหลบอะไรอย่างงี้ก็เสียเปรียบนิดนึงนะเนี่ย อ่า ใช่จริงด้วยเนี่ย skill เนี่ยคือถ้าศัตรูอยู่กับที่หรืออะไรเงี้ยจะโดนเยอะกว่านะครับเนี่ย อืม แบบนี้ก็เป็นข้อเสียนิดนึงเลยนะครับเนี่ย อ่ะ ต่อไปท่าไม้ตายของเธอ Sunburst Shining โอ้โห แม่ใช้สะท้อนแสงแบบนี้เลยเนี่ย อ่ะพวกใช้วิธีอย่างนี้ แต่ว่าในตอนที่ใช้ท่าไม้ตายรู้สึกเหมือนสั้นมากเลยนะครับเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวลองอีกทีนึง เอ้าโถยังไม่ครบ เนาะไม่ อือหือ ดูเหมือนตัวคลอซาฟิร่านี่เป็นเหมาะสำหรับเล่นโจมตีต่อเนื่องมากกว่าใช้ท่าไม้ตายนะครับเนี่ย ส่วน skill อาวุธนี่ถือว่าใช้ยากอยู่เหมือนกัน ถ้าศัตรูแบบเป็นเน้นแบบวิ่งไวแล้วก็หลบไวเนี่ยครับ เราก็เสียเปรียบเลย ดูสิครับเนี่ย นี่ขนาดแค่เดินธรรมดาเนี่ยยังไม่ครบร้อยเลยเนี่ย อีกทีนึง อ่ะท่าไม้ตายครับ เนี่ยครับผมตอนใช้ครับมันจะสั้นมากแต่ว่าก็แรงอยู่ดีครับผม แต่ก็แบบว่ามันแบบมันยังไม่ทันใจนิดนึงเนี่ย อ่ะโอเคครับงั้นผมขอจบการทดลองโอ้ย เต็มหน้าเลย อ่ะผมขอจบการ test โหมดไว้เท่านี้ก่อนครับ ต่อไปก็อีกโหมดหนึ่งที่รอคอยกันเลยครับ อ่าจบการ test โหมดแล้วต่อไปก็เข้าสู่ช่วงกาชาโหมดนั่นเองที่เป็นโหมดที่ผมชอบที่สุดในการเปิดกาชาเนี่ยแหละ ในการเปิดกาชาหาซาฟิร่าครับผมขอทุ่มเพชรแค่สิบรอบพอเพื่อเก็บเพชรส่วนหนึ่งครับไว้สำหรับเปิดครั้งต่อไปนะครับ มาเพื่อไม่เสียเวลาไปกันเลยครับผม รอบที่หนึ่งเป็นรอบตั๋วฟรี มาครับผม อ่ะเอ้าลืมไปกดแบบข้ามลงชื่อไว้โอ้โหแล้วก็เกลือด้วย อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรการกดพลาดนี้ก็ถือว่าเป็นการประเดิมคือความเค็มไว้ก่อนแล้ว มารอบต่อไปครับผมรอบที่สองอ่ากดเปิดครับผมแล้วก็นี่ครับข้ามการลงชื่อเอาออกก่อน อ้อเกือบลืมไปเห็นมีคอมเมนต์จากคลิปครั้งที่แล้วของ Guardian Tales เขาบอกว่าให้วาดเป็นรูปดาวครับมีโอกาสจะได้กล่องขาวตัวละครใหม่ มาดูกันครับ ฝาสีแดงตามทับสีแดงมาแล้วครับรูปดาว มา รูปดาวนี่จะได้ตัวละครใหม่ซาฟิร่าไหมมากล่องที่เก้าครับ เฮิดเฮิด เฮิด แปด มาครับผมกล่องที่เก้ากับการลงชื่อรูปดาว ฟ้าตัวใหม่มาแล้ว เอาละครับมาลุ้นละครับว่าจะได้ใคร เฮ้ยมาแล้วไงในที่สุดก็มาแล้วครับอัศวินมังกรแห่งหาดทรายสีขาวซาฟิร่ามาแล้วครับอือหือ โอ้โหมาถึงก็ด่าเราเลยเนี่ย อืม มีคอลเลกชันภาพถ่ายขององค์หญิงอยู่แบบ limited เหรอ งั้นข้าต้องไปซื้อมาก่อนแล้วแต่รู้ไว้ซะก่อนนะข้าแตกต่างจากพวกเจ้าโอ้โหแม่โคตรซึนมากๆเลยจ้า อือหือในที่สุดก็ได้มาแล้วครับผมนี่ซาฟิร่าในชุดชายหาดครับผมโอ้โห ชุดว่ายน้ำของเธอ อืมได้มาแบบนี้โคตรดีใจเลยแถมสองรอบด้วย ก็หมายความว่าที่เขาคอมเมนต์มาช่วยผมว่าให้วาดรูปดาวนี่แม่เป็นความจริงครับผมอือหือแถมได้มาทันทีทันใดด้วยอ่าภารกิจเสร็จไปแล้วครับครึ่งทางตอนนี้งั้นก็ต่อไปด้วยครับผมในเมื่อได้ตัวละครมาแล้วก็ต้องเป็นอาวุธของเธอครับนี่พวกแห่งความภักดีครับผมโอ้โหอาวุธแบบความแสดงความภักดีได้ดีจริงๆอ่าในการเปิดกาชาอาวุธครั้งนี้ขอร้องล่ะมาเหมือนกับครั้งนี้ด้วยเถิดมาครับผมรอบที่สาม อ่ามาลุ้นกันครับ ไม่มีตามทัพสีแดงแต่ก็ยังเชื่อมั่นรูปดาว โอ้โหเกลือเลยจ้าไม่มีกล่องขาวไม่มีอะไรเลย แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราก็ยังจะเชื่อมั่นกับคนที่แนะนำมาให้ครับผมที่ให้วาดรูปดาวมาต่อครับผมรอบที่สี่ ฟ้าสีแดงมาแล้วมาครับผมพลังแห่งดวงดาว กล่องที่สี่ครับ เอาละมาลุ้นกัน มา ฟ้าบ อาวุธที่ได้มานั้นก็คือ เฮ้ยไอ้ได้มาแล้วพวกแห่งความภักดีโอ้โห โอ้ยขนลุกครับ ได้มาแบบง่ายๆสองรอบแต่ละอันทั้งตัวละครและอาวุธ โอ้โหนี่ครับผมขอบคุณมากเลยนะครับเนี่ยคนที่คอมเมนต์ให้บอกว่ารูปดาวนี่ได้มาอีกแล้วครับโอ้โห ขนลุกมาก และแถมเพชรเราก็ยังเหลือเยอะด้วยไว้สับเปิดครั้งต่อไปได้เลยนะครับเนี่ย มา ได้มาเรียบร้อยครับอาวุธของซาฟิร่าผู้แห่งความภักดี โอ้ก็หมายว่าภารกิจผมก็สำเร็จแล้วครับ mission complete ได้ทั้งตัวเธอแล้วก็อาวุธมาด้วย โอ้โหสมแล้วจริงๆกับคอมเมนต์ที่บอกว่าให้วาดรูปดาวเนี่ยแบบแสดงผลทันทีเลย ขอบคุณมากเลยนะครับ อ่าแล้วเพื่อนๆทุกคนล่ะครับเป็นไงบ้างครับเปิดกาชาได้ซาฟิร่ากันหรือเปล่าแล้วอาวุธของเธอด้วยถ้าเปิดได้ยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างนี้เลยนะครับมาอวดกาชากัน แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชมคลิปจนจบก่อนจากกันไปก็เหมือนเดิมครับอย่าลืมฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ ถ้าผมต้องรีบไปปั้นตัวละครซาฟิร่ามาเล่นก่อนนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย